ส่วนประกอบของโปรแกรม Sharp Develop ส่วนที่ 1 Title Bar เป็นส่วนที่แสดงชื่อของโปรแกรมและชื่อของโปรเจกต์ที่กำลังทำงานอยู่ ส่วนที่ 2 Control Bar เป็นส่วนที่ใช้ควบคุมในการย่อ ขยาย และปิดโปรแกรม ส่วนที่ 3 Menu Bar เป็นส่วนที่รวบรวมเครื่องมือต่างๆของโปรแกรมเอาไว้เพื่อเรียกใช้งาน Toolbar เป็นส่วนที่รวบรวมเครื่องมือของโปรแกรม เพื่อเรียกใช้งาน มีรูปร่างเป็นลักษณะไอคอน ต่อมา ส่วนของ Work Area จะแบ่งออกมาด้วยกัน 2 ส่วน มีส่วนของ Source File กับส่วนของ Design การออกแบบ ด้านซ้ายมือ จะเป็นส่วนของ Tools กับ Project และในขณะที่เลือกหน้า Design เครื่องมือ Tool ก็จะมีหน้าตาแบบฟอร์มต่างๆให้ใช้งาน ถ้าเลือกในรูปแบบของ Source File Tools ก็จะเปลี่ยนเป็น Source File ต่างๆ เพื่อเรียกใช้งาน ต่อมาด้านล่าง Output เป็นส่วนที่แสดงคำสั่ง หากมีการ Error ก็จะแสดงในส่วนนี้ และบอกลายที่ Error พร้อมกับบอกเหตุผล และข้อมูลเกี่ยวกับการ Error นั้นๆ ส่วนทางขวามือเป็นส่วน Property เป็นส่วนที่ใช้ในการกำหนดค่าคุณสมบัติของเครื่องมือต่างๆ ที่กำลังเลือกใช้งาน และกำหนดค่าต่างๆในการออกแบบ